ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง วินิจฉัยคุณสมบัติธรรมนัสแต่ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ศาลรัฐธรรมนูญเผยถึงกรณีนายชวนหลีกภัย ประธานผู้แทนราษฎร ส่งคำร้องของ 51 สสพรรคก้าวไกล ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 1 และมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ สสพะเยา พรรคพลังประชารัฐ สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 10 และมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 6 และมาตรา 98 วงเล็บ 10 หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้อง และเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่า สสจำนวน 51 ราย ซึ่งเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 10 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร เข้าชื่อร้องต่อประธานผู้แทนราษฎร ผู้ร้องขอให้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยสมาชิกภาพ สสและรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสนั้น กรณีจึงเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 1 และมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 1 และพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 9 จึงสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย และแจ้งให้ผู้ร้องทราบ พร้อมส่งสำเนาคำร้องให้ร้อยเอกธรรมนัสผู้ถูกร้อง ยื่นคำชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาต่อรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง ส่วนกรณีพิจารณาให้ร้อยเอกธรรมนัสหยุดปฏิบัติหน้าที่สสและรัฐมนตรีหรือไม่นั้น เห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้อง ยังไม่มีเหตุอันควรสงสัยที่จะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสและรัฐมนตรี จึงมีคำสั่งว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2